ก็ยังมาเล่นก้าเนาะ
Insert coins to start the engine. Insert coins to have fun to drive.
ถ้าหยอดมันก็เล่นกับเบอร์น่ะปล่อยพอโหลดไว้โหลดไหล
นี่จับจับนี่จับจับ
หมุนมาหมุนกลับกลับหมุนกลับกลับเออถ้า
ถ้าถ้าอี
เออ
เหมือนไงครับ
เออถ้าอีเสมอนี่โอ้เขาต้องนั่งตรงนี้เขาไม่ใช่ไปตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวมันหมุนหมุนเดี๋ยวเราแม่ก่อน เออฮะ
ไหนวิวดูดิ ดูดิ ซื้อ
ซึ่งครับเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาวลง
มานั่งตรงนี้ลงมานั่งตรงนี้
อ่ะ โอ้โหโหเล่นแบบไหนอ่ะ
น้ำมัน
เล่นแบบไหนอ่ะ
มานั่งรับกลางไหม
นี่ดูนี่นี่ดูอ่ะ นี่นี่นี่ดูอ่ะ
เล่นนี่ดีกว่า
นี่นี่ดูอ่ะ
ฮะอันนั้นอันนั้นน้องขอนั่งลงน้องขอนั่ง
นี่นี่
ขึ้นอีกก่อน ขึ้นเลย
ได้ไหมได้ไหม
ตัว ได้
อ้าว อ้าวเขาอยู่ไหนเนี่ย
เข้ามาอยู่ข้างในเลยจับตรงนี้
ไม่โดนตรงนี้
เอออันนั้นให้น้องเขาเล่นก่อนเดี๋ยวเราก็เล่นเดี๋ยวเราก็เล่น เอาไปยังไม่ได้ให้น้องนั่งก่อน
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมุนละ มันจะหมุนละตกนะ โอ้ เจ็บแล้ว โอ้พัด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 
ระวังหลังเออพอพอมันเฟ้ย
เอาอันนั้นวางไว้อยู่ตะพุดบนน่ะ
กินน้ำตรงนี้ได้ไหม
เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก อ่ะคอยบอกแล้ว เออ
เบาๆลูกเบาๆเบาๆ เบาๆเบา
เก่งเก่ง
โอ้ยหมุนนะหมุนหรอก
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงลูกลงนะ
ถือถือตรงนี้ค่ะจับตรงนี้ไว้
ไปแล้วนะเดี๋ยวพ่อจะเดินเดินเอาน้องไปแล้วเนอะ
น้องนั่งลงลูกจับจับจับไว้
นั่งลงนั่งลง
จับจับอีจับจับอีจับจับ
นี่เออนี่กลับกลับ อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี สนุกไหม น้องจับตรงนี้ลูกวิว มือจับไว้จับสองข้างเลย มันเหมือนยุดไงอ่ะ มันจะเหมือนยุดเลยเนาะ
เก่ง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 
เก่งเก่งเก่งเอามือจับไว้ลูกกลัวตก
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะลูกบ๊ายบาย
ไหนบายบายพ่อหน่อยบายบายกล้องหน่อย
บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ้าว
หมดเวลาแล้วค่ะ
เนี่ยตาบา อ้าวมันนั่งไม่ได้ตรงนั้นน่ะ ต้องนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
ได้อีกการเอาน้ำหนักอ่ะ
นั่งนั่งแล้วกอดกอด
บายบายสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยกมือเก่งๆด้วย
เดี๋ยวมือเก่งๆให้ตัวเอง
ยกมือเก่งๆด้วย สนุกไหม
จริง
สนุกไหม
พี่วิวสนุกไหมคะ
ไม่เอาห้ามออกห้ามออก
สนุกไหมคะ
บ้านตอนนี้ร้อยห้าสิบชั่วโมงอ่ะ ก็ในเนี่ย
อ่า อ่า เอาเมื่อกี้ก่อนจะได้เมื่อกี้ ให้ดู ให้ดูคนที่คนเฝ้า
ไม่ต้องเลย
อ้าวเป็นไงบ้างคะ
สนุกไหม สนุกไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยเลยเนาะ
ยังยังออกไปไม่ได้ไปไม่ได้
หลานยายเรียบร้อย
สนุกไหมสนุกไหม
จ๋าจ๋ามันจะเกิด
โอ้อะไรลูก
มาก โอ้ แบบนี้ค่ะ
ไปเล่นไหนจับจับต้องจับ
นี่ไปนั่งนั่ง เอาขาไก่บนนี่ว่ะ
เราไปเล่นต่อปะ เดี๋ยว น้องมาเที่ยวที่ไหนลูก โอ้เห็นแม่กิ๊กด้วยดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นแม่กิ๊กในกล้องด้วยนะ โอ้ของเล่นเยอะแยะเลย แต่ไปเล่นข้างในมา
ลงนั่งลงแม่ไม่เห็นแม่มองไม่เห็น
ตาตานั่งตัวเองอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แอนที่ดื้อนี่นะ
โอ้นั่งข้างหน้าแม่มาหาหน้า
บนกับลูก
เหยียบหรือยัง
เสียบแล้วนะ
ดูโดนอย่างอ่ะเนี่ยจับ
ไม่อย่างลูก
จับเนี่ยเนี่ย
เสียบมือผิดจ้ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ แม่กับคุณไป
กี่หอเอาไหม แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่หมู เอา ที่เอาที่อยู่นี้ไหมที่ที่นั่งในนี้ไหมเอาไหม
เข้ามาก่อนนะขอเล่นก่อน
ลอง
เข้ามาก่อนลูก
อ่า
เอาขึ้นเลย
อ่ะขึ้นเองไหมเดินขึ้นเองไหม ขึ้นทางนี้
เดี๋ยวพูดต่าง
โดนพี่โดนพี่ สอง แม่เล่นไม่เป็น แม่เล่นแบบนี้ไม่เป็น
ไม่นั่งแหละ นั่งได้นั่งได้นั่งเฉยๆอะลูก
มาตรงนี้ มานี่มานี่อ่ะ
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จเลย เรายังไม่เสร็จเลยเราเล่นยังไม่เสร็จเลยเอาไม่ได้
มาวานไหม
อ่ะ อ้าว เออนั่งเลยนั่งเลยดูจอดูจอน่ะมันมีการ์ตูนวิ่งมาด้วยดูจอตรงนี้
เนี่ยเนี่ยเรียนดูจอเนี่ยดูจอเนี่ย
นั่งลง นี่อย่างอ่ะ
นี่อย่างนะลูกน้องไปไหน
อันนี้อันนี้ อันนี้
นี่เออเออนั่งปาวานนี่อ่ะนั่งปาวานนี่ก็ได้ อยู่นี่ไว้เออ นั่งจริงๆนะ
อ่า
ถือตรงนี้ก็ได้ถือไว้จำไว้ โอ้ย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  นี่นี่
นึกว่าเป็นม้าเนาะ พี่วิวดูดิดูในจอเห็นไหม
ไม่ลงไม่ลงลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวมันโยกอยู่เดี๋ยวเรามันหยุดก่อนเรามันหยุดก่อน ดูมันเปลี่ยนสีอ่ะตอนนี้เปลี่ยนสีด้วย นั่งดีๆลูกอันนี้นี่นี่รอรอนี่ดูนี่มันเปลี่ยนสีด้วย
เป็นไงสนุกไหม
No, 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 no.
เดี๋ยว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  รอมันหยุดก่อน
คนนี้ด้วยเนี่ย
รอมันหยุดก่อน
คะแนนได้ด้วยเห็นไหม ลองกดดิกดแล้วปลามันจะบินได้เหรอ โอ้ได้คะแนนเยอะเลย
No, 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 no.
ถือด้วยถือตรงนี้ด้วย โอ้ยโอ้ยดูปลา
โย
โอ้มีดาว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 อุ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ย ก่อนด้วย มันยังไม่หมดเลยลูกเดี๋ยวนั่งก่อน ก่อนเดี๋ยวก่อนจับ นั่นนั่นนั่นปลาดูปลามันตายสิดูปลามันตายสิอ้าวปลาตายแล้ว โอ้ย ดูปลามันตาย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกให้ให้ให้มันหยุดก่อนเดี๋ยวเราเรามันเรามันคืนกัดก่อนเดี๋ยวเราเอากัดไปเล่นที่อื่นลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนน้องนั่งก่อนนั่งน้องแป๊บนึง อัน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 
ให้ให้ยายอันหนึ่งให้น้องอันหนึ่งนะ เอานะ เลย
เออเจ๋งเกิร์อะ
มาแล้ว เอาเอาทุบเลยน้องทุบเลย กัน
Titanic Throwdown.
เลย เอาทุบเลยน้องทุบเลย
เอาเอาเร็ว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 
เลยทุบเลยเออนั่นแหละนั่นแหละทุบเลย
You can beat them.
เลยทุบเลยเลย
Stage two. Look up. Time for Beast Call.
ไหนแล้ว นี่ข้างบนด้วย ข้างบนด้วย นี่ พี่วิวทุบข้างล่างลูกพี่วิวทุบข้างล่าง พี่ข้างล่างเดี๋ยวพ่อจะทุบข้างบนให้
Stage three. Beast Mode. Amazing combo. Are the strongest monsters. Titanic Throwdown.
จบแล้วกันเนี่ยซาบาทอ่ะ
Nice work.
ว้าวอ่ะ หมดแล้วยังเนี่ย
แล้วใช่ไหม
โอ้มันยังมีแค่ ถ้ามันยัง อีกอีกรอบค่ะ
เอาของแกของ
หมดแล้วหมด
เอ๊ะป้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวแม่เอาอันนี้ไปคืนก่อน เอาเอาตังค์ก่อน
หัว
ยังไรยังไร
หัว หัวอีกอ่ะ
ยังไร สนุกไหม สนุกไหม ชนแล้วเนอะชนแล้วเนอะย่อย่อ
ยาย คนเยอะลงมาหายาย